สวัสดีแต่เช้าพี่น้อง ทีมงานของเราครับวันนี้กำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันพรานหมึก
อำเภอแคนดง
แคนดง
บุรีรัมย์
แคนดงบุรีรัมย์
ครับ
โอ้โหได้ข่าวว่ามีผึ้งหลายรังกับ เอฟ ซี เราแจ้งมากันเลยพรานหมึกเลยเนาะที่ต่อที่ต่อ
ครับ
เอฟ ซี บอกเขาบอกว่ามีผึ้งหลายรังอยู่ที่แคนดงบุรีรัมย์โอ้จะไกลขนาดไหนเราเลยไม่เคยไปยักทีแต่พรานหมึกเคยไปมาที่นึงแบบนี้
ก็ปีที่แล้วไปทุกปี
ช่วงเดือนห้าเนาะ
ครับ
เราจะไปล่าน้ำผึ้งเดือนห้าที่แคนดงบุรีรัมย์กันครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวออกกันตั้งแต่จริงๆออกตั้งแต่ตีห้าไปรับพรานหมึกมาแล้วก็มาแวะรับพี่เก๋ครับ
สวัสดีคร
แล้วก็พานไก่มาไปกันสี่คนวันนี้เนาะ
ับ ครับผม
อ่ะขึ้นรถเลยครับผมไปเดินทางไปแคนดงกัน
ไป
ก็ไกลอยู่ครับประมาณสองชั่วโมงแหละแคนดงบุรีรัมย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมดฝากทักทายด้วยนะครับ <laughs> แคนดงบุรีรัมย์ลุยบุรีรัมย์ครับวันนี้ครับ เจอกันที่แคนดงบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ยังไม่ได้เห็นรังผึ้งเลยครับว่าใหญ่ขนาดไหนแต่พรานหมึกว่ามีแต่ใหญ่ๆแล้วครับทั้งนั้นเนาะ อ่ะไปออกเดินทางกันครับ <laughs> อ่ะเริ่มเดินทางออกจากหนองกี่บุรีรัมย์นะครับมารับพี่เก๋ที่หนองกี่เนาะ แคนดงสองชั่วโมงพี่น้อง ขับรถเล่นกันไปนั่งคุยกันไปครับ โอ้ตะวันสวยวันนี้ อากาศคือจะร้อนอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> โอเคซึ่งมาตื่นร้อนตั้งแต่ตีห้านี่คือตีสองซึ่งว่านอนไม่หลับ
ตีสอง
ตื่นเต้นนี่พี่เก๋ <laughs> ส่วนพรานหมึกนี่ได้ไปปลุกเอา
จะกระตื่นมาทำไม
ยังนอนตัวอยู่
เออเอาเอาเอาสนุกดีครับได้ไปต่างถิ่นต่างแดน โอเคได้ไปยักทีถือว่าไปเที่ยวได้ครับผม <laughs> แคนดงบุรีรัมย์ครับ มาถึงบ้าน เอฟ ซี ของเราแล้วครับ บ้านพี่บาสนะครับ กับพี่ท็อป <laughs> ดีครับ มาถึงแคนดงกันเลยวันนี้นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ของเรากำลังเตรียมเตรียมเตรียมตัวจะพาเราไปดูรังผึ้งนะครับ
เอาบันไดไปทำ ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
นี่
มัน
แต่ เอฟ ซี ของเราก็เป็นพรานผึ้งนะเห็นทำครบเลยดูครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูรังที่ เอฟ ซี ตีมาเมื่อวานนะครับ
ถ่ายรูปมาไหมยาวกว่านี้ครับ ไอ้มันเป็นรัง
โอ้ย เมื่อกี้เห็นก็ยกโชว์อยู่น้ำหวานจักกิโลนี่นะ
แต่น้ำดี น้ำอย่างใหญ่เลย
น้ำดีมากเนาะพี่เกียร์เนาะ
อยู่ไกลนะ
ขอยกดูหน่อยนะครับ
ไกลอยู่นะ
โอ้ยยกไม่ไหว
อยาก
โอ้ย
อยากจะให้
โอ
เอาบัน้ไดไปมันเกะกะ
ย ห้าโลไม่ขาดตรงนี้
ลองไปตัดมาเมื่อวานนี่
หกรูนแม่
นี่ห้าห้าหกโลแล้วมือ
มันน้ำผึ้งมันเหนียวอะมันนัก
ใช่เนาะหนักตึกเลย
มันนักเลย
นี่ไปตีมาเมื่อวานนี่จ้ะ
มันนักนักตรงนี้
แกไปแกไปอะไรทดสอบทดสอบให้ ไป test ไป test ให้
แต่ว่าจะมาไม่เอานั่นลัง
นะครับ น้ำผึ้งเหนียวนึบเลยพี่น้องเลย
เอาไปก่อนเถอะเดี๋ยวที่ตัวให้
สุดยอดสุดยอด เอาถ้างั้น
ไอ้นี่มาหลายช่องอย่างงี้เดี๋ยว
จะอีกห้าหกลังที่เหลือนี่หวังว่าจะน้ำดีเหมือนกันเนาะ
ปลาเตก
เดี๋ยวสักครู่สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางละ
แค่นี้ก็แตกเลยโอ้ไม่ใช่ว่าแตกแล้วครับ
ปีนี้เนี่ยเห็นไว้เป็นยี่สิบเลย
โอ้
อ๋อถ้าเอาบันไดไปเราจะเอาใส่รถอะไรไป
ขอบคุณเอฟ ซี นะครับที่แนะนำเรามา นี่ก็พานมึกเคยมาเมื่อปีกายครับ
เดี๋ยวไล่เอาน้ำใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวตัวนั้น
นี่ก็เป็นปีที่สองแล้วที่เรามาเดี๋ยวเราจะมากันช่วงน้ำผึ้งเดือนห้านะครับเอ่อเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านี่เป็นน้ำผึ้งที่เป็นที่ต้องการของตลาดครับผม
มายั่ง
เดือนห้านี่คือเดือนห้าทางจันทรคตินะไม่ใช่เดือนห้าทางทางปฏิทินนะครับแต่ละปีมันจะเริ่มต้นไม่ไม่พร้อมกัน ไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างอย่างปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เดือนห้าทางจันทรคติจะเริ่มวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับ
โครงการนิ่มเลี้ยงมาอยู่แล้ว
แต่แต่ไปสิ้นสุดวันไหนพานมึก เดือนห้าเดือนห้าปีนี้สิ้นสุดวันไหนรู้ไหม
นับไปอีกสามสิบวันนับไปอีกยี่สิบกว่าวัน
นับนับ เออจากวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนาะปีนี้เนาะ เพราะว่าแต่ละปีไม่เหมือนกันครับเขาต้องดูดูจันทร์ดูดวงจันทร์เอาเขาเรียกว่าการดูปฏิทินแบบโบราณนะครับดูข้างขึ้นข้างแรมอะไรของเขาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ในปฏิทินมันก็มีบอกนะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ปีนี้นะแต่ปีอื่นๆมันก็จะ ไม่ใช่ว่ายี่สิบเก้าเสมอไปนะครับมันก็ขยับไปตามดวงจันทร์นะครับเขาเรียกว่า เดือนห้าทางจันทรคติครับผม <laughs> อันนี้ขอให้ขอให้ความรู้นิดนึงเพราะว่าบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะนี่มันยังเดือนสี่อยู่เลยมาถึงเดือนสี่ก็คือเดือนเดือนเมษานะ จริงๆไม่ใช่ครับเขาไม่ได้นับกันแบบนั้นเนาะ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวให้พันไก่ขึ้นอีกต้นพันหนึ่งขึ้น
นี่ <laughs> ไปดูกันครับผมเดี๋ยวเอารถยนต์ไปแล้วเนาะแต่พี่บาสเราจะพาไปพี่บาสกับพี่ท็อปนะครับ ไปเถอะเดี๋ยวที่สาย
หัว
มาถึงแปดโมงกว่าๆครับพี่น้องออกมาแต่ตีห้า <laughs> มาถึงเลยครับน่าจะอยู่ต้นสงวนนั่นแหละรังแรกของเรานะครับแต่แต่เอ๊ะเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้นะครับพี่พี่เก๋เอาจริงใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เอาจริงใช่ไหมพี่ ประเภทแบบกันผึ้งออกกันนี่ <laughs> ใช่ไหมไก่เขา
กันกันผึ้งเขา
เอออันนี้กันผึ้งออก
เอาเหรอ
ไปบินอยู่ในนั้นเงี้ยเงี้ยเงี้ย ผมมีหมวกมาอยู่
เอาเหรอ
หมวกกันน็อก
โอ้ กันอะไรไม่ได้นะพี่นะ
กันผึ้งออก
ออกอย่างเดียว เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวผมมีหมวกอยู่ เออพี่แก้วนี่แหละอันนี้มัน safety ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีผมเรียกมันว่าหมวกมนุษย์ต่างดาว
อย่าถามผมนะว่ามามาจากดาวไหน เพราะว่าผมดาวไว้หลายล้าน จ่ายสดด้วยผม
ไปเน้นไหน
ไปไปกัน
พี่เกียร์นี่ฮานะเนี่ยมุกเยอะเลย เอาเก้าอี้ไปพ่อเปิด
เผื่อพันลีลาไงเผื่อพันมึกลีลา
เดี๋ยวโอ้ จีนั่งอยู่ไหนวะล่ะเกิดพึ่งด้วย
นั่งนั่งไอ้มันลุมเลยเนี่ย
หาดีเลย รังแรกอยู่เกาะสงวนครับ นี่เด้อพี่น้อง หัวหน้าเหมือนจะใหญ่อยู่ดูมือ น้ำผึ้งเดือนห้าด้วยครับ ก็ถือว่ามาล่าผึ้งเดือนห้าที่แคนดงบุรีรัมย์นะครับ อ้าวผ่านมึกขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่เจ้าของพื้นที่แกเตือนเลยอะว่าอยู่ไม่ได้เด้อผมก็จะไม่อยู่ก็ผมเชื่อแหละผมเชื่อเจ้าของพื้นที่นะครับหนุ่มเจ้าของพื้นที่ไปนู่นเลย ขนาดแกก็เป็นพรานผึ้งนะแกบอกมันดุแถวนี้นะครับ นะ อยู่กันระยะนี้เด้อพี่น้องเด้อ รังแรกเนาะครับเนาะโอ้โห หัวน้ำป่องๆเลยพี่น้องอุ้ยหัวน้ำผึ้งเดือนห้าครับ รังน่ะไม่ใหญ่เท่าไรหรอกครับแต่หัวน้ำนี่โอ้ย ดูภาพอย่างใกล้ชิดติดรังได้ที่ช่องพรานหมึกคนตีผึ้งนะครับ โอ้ส่งนักไปทางหัวง่วนพี่น้องเอ้ย ตัดหัวง่วนออกเป็นหลายเลย แต่วันนี้เรามากันหลายรังนะครับ มีแค่รังแรกเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวอ่อนก็ขาวดีอยู่ครับ เอาหัวน้ำครับผม ค่อยดูกันไกลๆอีกทีหนึ่งผมยังกะไม่ถูกมันกี่โล รังก็สวยๆครับ ถือว่าสวยเลยแหละขาวๆ แผ่นหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เล็กนะแผ่นใหญ่ๆอยู่นะ มันโลนึงได้มั้งนะครับ โลสองร้อยห้าสิบครับ เรียบร้อยครับลง รังแรกผ่านไป เดี๋ยวไปดูรังที่สองกัน น้ำหวานอู้สองโล
ไปสิบห้าง
อู้มันนักไปทางวงง่วนเว้ยตอนนั้นนี้ ชั่งได้น้ำหนักชั่งได้เท่าไหร่ครับผ่านบัตร
ประมาณสอง
สองโลเนาะ เสียงมันมีเป็นสิบลังนี่นี่ เป็นสิบลัง อยู่ที่ว่าเองจะเอาได้กี่ลังเท่าไหร่เนาะ ไปรีบทำเวลากันครับผม ตีแบบเร่งรีบ <laughs> เอาให้ได้มากที่สุดครับผมมาไกล รังที่สองอยู่โซนป่ายางพี่น้องโอ้แถวแคนดงเขาก็ปลูกยางพารากันหลายด้วยแฮะพี่น้องปลูกอ้อยปลูกยางพาราครับ พื้นที่คล้ายๆแถวบ้านผมเลยนะนี่ทางนั้น แต่ดินนี่คนละแบบบ้านผมเป็นดินแดงอันนี้จะเป็นดินแบบ ดินทรายอะเนาะดินทรายๆอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับเดินเข้าไปนู่นแล้วนะครับไม่รู้รังอยู่ตรงไหน เหมือนจะหลายรังเลยนะเมื่อกี้เห็นเขามาดูกันตรงนี้รังหนึ่งแล้วก็เดินไปตรงนู้นอีกแหละ รังน่าจะสองรังแหละทางนั้น อ๋อเจอแล้วครับนี่อยู่ต้นนี้ ตรงนั้น โอ้รังก็ใหญ่อยู่ อืมต้นยางพาราครับขึ้นได้ง่ายๆ อ้าวพี่น้องเขาตอนเอาหัวน้ำไปเลี้ยว หัวน้ำแหวงไปเลยครับ คอยดูครับทีมงานจะขึ้นเอาไหมแต่บางทีได้ตะลังก็คุ้มนะครับ อยู่ตรงนั้นรังหนึ่งใช่ไหมครับ ถัดมาไม่ไกลครับกำลังดูกันอยู่ น่าจะอีกรังหนึงแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่า อยู่โอ้นั่นไงเฮ้ยกำลังจะบอกว่าไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหนเบ้างอุ้ยรังมันเริ่มเทิมเลย รังนี่ไหมเห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้เริ่มเทิม แต่รังนี่หัวหน้ำยังอยู่ครับ แต่รังนั้นหัวหน้ำหายโอ้งงเลยทั้งที่ผึ้งอยู่ใกล้กัน <laughs> ดูใต้รังหัวหน้ำป่องๆดีเหมือนกันนะครับแต่กิ่งน้อยๆนึงครับไอ้พันมึงเอาได้อยู่ดอกครับสำคัญคือเวลานี่แหละพี่น้องเลยสิบรังเนี่ยเองจะวันหนึ่งเนี่ยเองจะเอาได้กี่รังเนี่ยแต่ละรังมันก็ใช้เวลาเนาะทำครบทำอะไรอีกเนี่ย ยากอยู่นะครับงานยากอยู่ งานหินเลยเนี่ยเนาะ พันมึกลุย เขาว่าดุทุกรังเลยนะแถวนี้ แต่ดุจริงมันก็บินชนตับเลยรังแรก เอาพันไก่ขึ้นต้นนู่น เอยาวางแผนกันดีแฮะ นี่เนาะมันกิ่งมัน จืดมานี่รังผึ้งอยู่ตรงนั้น ขึ้นสองต้นพร้อมกันครับ โอ้ยกิ่งยังน้อยครับพานมึกขึ้นเลยนี่
ขึ้นได้ไหมครับนั่น
ทดลองดูเนาะ
ไอ้ขึ้นล่นมาหลายแท้
โอ้พันมึกจะลองขึ้นเลยนี่ไงนั่น พันมึกแต่ใจขึ้นเลยนี่ กิ่งพอรับน้ำหนักไหว นี่ถึงพันไก่นี่ พันไก่วัดขึ้นตัดถึงหัวน้ำได้เลยมันโน้มลงมาถึงพอดีเลย พันไก่ถึงพอดีเลยโอ้โหสูตรนี่ พันพันมึกเป็นตัวถ่วงน้ำหนักใช่ไหม
ขึ้นขึ้นไปอีกครับพันมือขึ้นไปอีกครับ
พันมึกถ่วงน้ำหนักให้โน้มมาถึงพันไก่พอดีเลย
พันมือครับ ลงกัน
เสียงว่าหัวหน้ามาจะถึงสิบโล อ๋อ ดูครับพิตาครับโอ้ โห คักคักน้ำผึ้งเดือนห้าครับรังนี้อาจจะถึงสิบโล เดี๋ยวพันไก่ปาดลงมาให้ดูครับพี่น้อง จะถึงสิบโลอย่างที่เราคาดเดาไหม ปาดเป็นสองชิ้น ชิ้นละห้าโลไหม <laughs> ก้อนแรกก้อนแรกโอ้โห ก้อนแรกเหลืออีกก้อนหนึ่งครับ ก้อนสองครับ แต่ยังไม่เห็นรังครับไม่รู้ว่ารังแก่หรือรังอ่อนนะดูแค่หัวหน้ำไปก่อนพี่น้อง <laughs> แต่น้ำหวานนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการที่สุดนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าด้วยครับ เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย
คนคนก็อย่าล้นนะครับ ใหญ่
ขวดละสี่ร้อยนะครับ แต่ก็แทบไม่ทันกันครับพี่น้อง นี่พรานหมึกก็มีออเดอร์ล่วงหน้าเป็นยี่สิบกิโลครับ กำลังหาส่งให้เขาอยู่ โอ้โหดูก้อนนี้ก้อนใหญ่กว่าก้อนแรกอีกครับ เหนียวดีๆเหนียวดีๆ <laughs> อาจจะถึงสิบโลจริงๆแล้วครับรังนี้ รังนี้ก็คือตอนตอนเอาแต่หัวหน้ำครับรังไม่เอา เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปรังที่สองเนาะก็อยู่ตรงนั้นเสียงพันมือก็จะขึ้นไปลมควันดูอยู่เผื่อมัน มีรังสวยๆให้ได้อาบนะครับ
ครับ ไก่แล้วมันอยู่กลางนี่ครับ
ดูครับ
พานไก่
ราวสิบห้าโล
ขึ้นไปปุ๊บเขาไม่โง่มาให้พานไก่
สิบห้าโลก็ได้ประมาณสิบ สิบสามขวดสิบสองสิบสามขวดนะครับ
ไก่ก็เลยชน ตีกับรังนี่
หึหึ หึ ผมว่าโดนแล้วนี่พาพากันวิ่งออกมาแล้วนี่ ผมว่าโดนแล้วนี่ อยู่ไม่ได้แล้วรังนี่ โอ้ย <laughs> อย่ามาหวังอย่ามาหลักกันตอนนี้ <laughs> เออรังนี้ดูรังนี้ดู <laughs> เขารถเขารถ <laughs> รังนี้ดูอยู่ครับ โอ้รังนี้ดูดูดูมาตอมเต็มเลยพี่น้อง อันนี้หนีต้องถอยอีกครับถอยอีกถอยอีก <laughs> รังที่สามของเรากระเจิดกระเจิงครับอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับผมเลยมาถ่ายตรงจุดของรังที่สี่นะครับ
เมียพญาไทย
<laughs> เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นเลยพากันหนีกันไปคนละทิศคนละทางนี่นี่พันมึกนี่
อ่าจะขวดหนึ่ง
เป็นน้ำหยอดรัง
คันเมียพญาบ่ตายบ่เฮ็ดจังซี่
สักขวดหนึ่งนี่ครับโอ
อันนี้เมียพญาตาย
้ยามหยอดรังครับได้เป็นขวดด้วยกันนะครับคุ้มคุ้มคุ้มนะครับอ่ะไปว่ากันรังที่สี่ต่อครับผมนี่ก็ผึ้งรังที่สี่นะครับรังที่สี่ของเราซึ่งน่าจะมีเป็นสิบรังนะครับวันนี้เห็นพานท็อปบอกว่ามีเป็นสิบรังครับพี่น้องไล่เก็บกันไปเรื่อยๆให้ดูจะเก็บได้จากรังครับเขาเรียกว่าอะไรตีผึ้งหลวงแบบมาราธอนนะพี่เกวันนี้ ตีผึ้งหลวงแบบมาราธอนนะ
วิ่งหนีหรือเปล่า
เอาเอาใช่ใช่โอ้ยอันนั้นมันมาราธอนมันต้องค่อยๆวิ่งอัน
อ๋อเหรอ
อันนี้มันสี่คูณร้อยเรื่องอะไร
โอ้ผม เมื่อกี้ผมเออร้อยเมตรชายเลยเมื่อกี้นี้
เออร้อยเมตรชาย <laughs> ผมก็เหมือนกันแหละตลอดไปยางชุยเลย นู่นนะครับรังผึ้ง ยังเห็นไม่ชัดครับเดี๋ยวหามุมใหม่ เห็นชัดสุดกับตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย เหมือนหัวหน้ำจะใหญ่อีกแล้วครับนี่รังนี่ เสียดายเลยละหัวหน้ำนี่ไปดูได้พี่น้อง พันมันกำลังขึ้นครับ ช่องนี้ครับเห็นรังอยู่ นี่เนาะ อ้าวโชว์ความหล่อแล้วพรานหมึกของเราโอ้ โหอย่างสวยแหละ
เจ๊จะว่าวัน อันอัน ฮะ
เต็มพอดี
เอาให้พรานหมึกจัดการครับเท่าหัวพรานหมึกเลยครับรังนี่ก่อนน้ำหวาน
หมดแล้วครับ ใส่ถุงครับ
อืม
ร้อย
โอ้ สวยครับ ขอรังครับเพราะว่ามีคนสั่งรังครับวันนี้ มีคนสั่งรังกันเลยขอให้พันหมึกตัดลงมาเนาะเพราะว่าผึ้งผึ้งยังตอมอยู่เลยพี่น้องโอ้ยจะตอมละไป
หัวหน้าเดี๋ยวไปรู้ที่รถหัวหน้าไปรู้ที่รถ
โอ้ยรังเต็มเปรี้ยถึงประมาณ สิบห้า ถึงยี่สิบวันอยู่ในช่วงนี้นะครับ นี่น้ำหวานรังเมื่อกี้ครับรังที่อะไรรังที่สี่เริ่มจะจำไม่ได้แล้วลำดับ <laughs> น่าจะได้ยกดอกสักสองโล
ตีผึ้งมาราธอนครับวันนี้
น้ำหนักมันดีครับน้ำผึ้งแถวนี้น้ำหนักดีแล้วก็ได้รังอีกหนึ่งแผ่นเนาะ นี่ประมาณโลนึงนะครับโลสองร้อยห้าสิบ ไปรังที่ห้านะครับ รังที่ห้าครับพี่น้องรังนี้โชกโชนเลยครับโดนตอนมาสองรอบแล้วครับเราจะรอบที่สามนะครับ <laughs> นี่ครับรอยเขาตอนดูคราบพ้นน้ำครับ ที่รู้เพราะว่าก็ทีมงานน้องบาสนี่แหละครับเป็นคนมาตอนรอบนึง <laughs> น่าจะได้น้ำหวานนะครับแต่ตะขวดก็ยังดีครับผมรอดูครับ พันมึกถึงรังแล้วครับ พันมึกลองวาวเลยหัวน้ำ โอ้ขนาดตอนรอบที่นี่รอบนี้รอบที่สามนะครับเนี่ย หัวน้ำยังยาวกว่าเนาะ โอ้ย พันมึกตอนหัวน้ำใหญ่เลยนี่มันยาวนี่ จะได้เห็นไม่ชัดเนาะทางนี้ รอดูพันมึกตัดลงมาครับแต่เสียงต้องเมยเมยใหญ่เลย ดูครับ เสียงว่ายาวเป็นศอก
ที่ไทยมันบังเนาะ
จ้ะ
นี่
อู
เออตัวนี้ตัวเงาไปน้ำก้อน
้
นี่เจ้า
สรุป
ยาวตามคอ ห้ารู้ได้อยู่ผมน้ำหนักน้ำหน่วงมัน
สี่ห้าโล ป๊อดสุดยอดหลังที่
น้ำผึ้งแท้นี่เหนียวดีมันหน่วง
หลังที่ห้า
ที่ห้าของเราก็ห้ากูห้าขวด
หลังที่หกใช่ไหมถ้าผมนับผิดขออภัยครับ <laughs> อยู่บนยอดกระถินนรงค์ แต่เสียงว่าเป็นรอบสองเหมือนกันครับ คือมีคนตอนไว้เดี๋ยว หลังใหญ่เบิ่มเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูแนวนี้ก่อนเดี๋ยวผมพาจะพาไปดูแนวขางอีกทีนึง
มันได้
อันนี้อันนี้รอยใครตอนไว้จ้ะนี่ทีมทีมบาสป่ะ ทีมอื่นใช่ไหม อ๋อมีคนตอนไว้ครับเราก็มาต่อรอบสอง
สิบกว่าวันแล้ว
สิบกว่าวันแล้วเนาะ เสียงว่าพานมึกมดแรงแหละครับพี่น้องนอนพักสักหน่อยเดี๋ยวให้พานไก่เด้อรังนี่ พานไก่ถึงรังแล้วครับ ดูภาพอย่างใกล้ชิดได้ที่ช่องไก่คนหากินนะครับ มาแล้วพี่น้องดู
โอ้ยว่าน่าเกลียดดอกเออแบบนี้แหละ
ป๊อด พันไก่เขานำหน่อยๆวะเรา
ฟันไก่ว่าหัวหน้ำหน่อยโอ
โอ้ยหล้อกกันหลอกกันชอบซับขาหลอก
แม่เบิ้ง หลอกกันดอก
ชอบซับขาหลอก <laughs> เอาพักเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเที่ยงพอดีนั่นแหละครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน นี่ผลงานครึ่งวันเนาะป๊อดดู
ในกระสอบจ้ะ
แล้วก็สอบอีกมันมันจักโลเลยเนาะ
ในในกระสอบน่าจะประมาณสองผืนโอ้สองดัง
จักโล จักโลเลยเนาะ
เห
อ๋อนี่แหแหมพันไก่กับซับขาหลอกผมจะ นี่เนาะโอ้
เห
หมดยี่สิบสามสิบโลเลยวะ
เดี๋ยวเราไปชั่งกันโอ้
เนาะ
ยอักหลัก
แดง
ช่วงบ่ายมีห้าหกลังเนาะ
ครับผมมีวิเกต
โอ้เจ็ดลังโอ้มีแรงตีไหมพันมึกพันไก่ อีกเจ็ดลัง
มีเมื่อแหละแต่มีน้ำอย่างนี้นะ
ช่วงบ่าย เออเนาะโอ้ยตัวหน้ามันดีจริงเนาะพอเป็นตาสะอ่อนเอาให้มันได้สักห้าสิบโลที่ไปเลยวันนี้
ถึกเลยเหรอวะไอ้ยอด
ไปกินข้าวก่อน ผลงานครึ่งวันครับเราจะเอามาชั่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พันมึกอยากรู้ว่าครึ่งวันได้เท่าไรครับแล้วก็ถือว่าเอามาเก็บด้วยครับ ขออนุญาต
ตะกร้าน้ำมั้
ป้า
เอาเอาตะกร้าไหมครับตะกร้าไหม
น้ำหวานล้วนๆพี่น้องนี่
ก้อนอะไรครับ
โอ้
เอ๊ะไหนว่าสามโล
สี่โลแปดเนี่ย
เออ
สี่โลแปดสี่
ใครว่าสามครับ
สี่โลแปด
สี่จุดแปดเนี่ย
ก็พันกัน
โอเค
สองก้อนนี่ห้าโลแปดครับ
บวก ห้าจุดแปดสิบแล้วนี่สิบจุดหกแล้วสองสามก่อนหนึ่งนี่
อื มเจ็ดกิโลพอดี
บวกเจ็ด
ดูครับ
บวกเจ็ดครับ สิบเจ็ดละ
ห้าโลเจ็ด
บวกห้าจุดเจ็ด ยี่สิบสามอยู่เลยจะถึงสามสิบไหม
สี่โลอยู่ครับตัวนี้น้ำเยอะๆเลยสี
ก้อนสุดท้ายครับผ่ม
สี่โลสี่
อ่ะ
สี่โลสี่
บวก
เจ็ด
อ่า
สี่จุดสี่
ยี่สิบเจ็ด
สุดท้ายครับสี่โลสี่ครับผม
ท็อปเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
โอ้ยเกือบสามสิบโล
โอ
เกือบสาม้สิบ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอากันต่อภาคบ่ายเนาะ หวานภาคเช้า
อ่ะพี่น้องก็พอสำเร็จแล้วพี่น้อง
ยี่สิบเจ็ดโลเจ็ดขีด
เกือบสามสิบโล
ลังไม่นับครับผมลังลังเราไม่ชั่งเลยเราชั่งเฉพาะน้ำหวานยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับไปต่อภาคบ่ายครับหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มครับมาเริ่มรังที่เจ็ดกันครับพี่น้องอยู่ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับต้นสงวนเนาะ อยู่นู้นนะครับ รังที่เจ็ดครับถือว่าใหญ่เบ้อเริ่มอีกเหมือนเดิม แต่หัวหน้าไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ ลุยครับทำครบเรียบร้อยพานไก่ขึ้นนะครับ พานไก่ว่าน้ำยังสวยลามคอนครับ ผึ้งเขาตอนไปแล้วรอบนึงครับพี่น้อง ตอนแรกผมก็ดูไม่ออกเนาะ มันรู้ตอนหลังครับว่ารอยเขาตอนไปแล้วรอบนึงมันเลยทำหัวน้ำลามคอนครับ เห็นไม่ชัดครับขออภัยครับผม มาแล้วพี่น้องเสียงว่า
วันนี้
ระดับสิบโล
หลัง
ระดับสิบโลอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมีสิบบวกเลยอ่ะ
บิ๊กเลย
สิบบวกเลยเหรอ
ยังใจ
ยังใหญ่เลยเหรอ
ตอนหมึกมาปีนี้ไม่เจอแต่บิ๊กบิ๊ก
โอ้ย ยังไม่ได้เห็นก็เขาเลยพี่น้องคือเอามันบัง โอ้โหเสียงว่าสามถุงนี่ตัดมาสามถุง
อันไหนว่ามันรั่ว
โอ้โหยังเหลืออีกถุงนึง
เข้าไปไหนจับไปไหน
โอ้โหเอา
จับถุงจับถุงจับถุง
จับถุงนี่เลย
อามีสิบโลจริงๆด้วยครับหลังนี้ ลุสามสิบโลแล้วครับทั้งนั้นถึงสี่สิบแล้วดูนี่
ผลงาน
เดี๋ยวค่อยไปชั่งอีกทีนึงนะครับตอนถึงบ้าน
ได้ได้สิบโลได้ ไม่ขาด
เพราะว่าตอนแรกรอบเช้าเราก็ได้ยี่สิบเจ็ดโลแล้ว
มีน้ำงามเยอะเนาะ
นี่อีกสิบโลก็เอาตีไปสักสามสิบเจ็ดคร่าวๆยังเหลืออีกครับรีบครับผมสี่โมงครึ่งละ
มีน้ำขังดงไหม
รังที่แปดอยู่ ทางนี้แหละครับ โอ้นี่ไงต่ำๆเลย ก็เป็นผึ้งที่เคยโดนตอนแล้วมันเหมือนเดิมครับ รังนี้ก็จะเป็นรอบสอง นี่แหละครับรังที่แปดของเราครับ รังนี้หัวน้ำเหมือนจะใหญ่อีกแล้วครับ
ได้อีกไหมสองหลัง
มาดูกันครับพี่น้อง
หัวน้ำรอบแรกกับรอบสองอยู่ที่เดียวกันครับ
รังนี้พานมึกจะเป็นคนคืนครับ ต้นเอียงเอียงเออกิ่งเอียงเอียง กูมแท้วะเรา รอบสองนะครับเนี่ย รังก่อนหน้านี้รังที่เจ็ดก็รอบสองก็หัวหน้าสิบกิโลนะครับดู โอ้ย ผึ้งแถวนี้น้ำดีจริงๆครับ โอ้ ที่รอยตัดออกมันเสริมแบบทั้งก้อนเลยน่ะแทบไม่มีห้วนเลย
เม็ด
สุดยอดครับ โอ้ น้ำหวานดีจริงๆครับขนาดเป็นรอบสอง เอาละครับแค่นั้นครับผมเอาลังไหวเอารอบสามอีกครับ ดู ผึ่งขยันครับแถวนี้ เออกิโลพันมึก
หก
หก
มันหน่วงหน่วงลองจับดูหน่วงหน่วงดิ
ผมสั่งอะไรโอ้โหเออหลับหลับ <laughs> นัก โอเคครับมา นี่ลังที่แปดเนาะ ไปว่ากันที่เก้าที่สิบต่อเลยครับผมเดี๋ยวจะข้ามครับ
คนนี่แม่
เพราะว่าเราไม่ได้ตัดเอารังครับผม
นี่ ตะวันถึงนี่แล้วครับต้องรีบแล้วครับอีกสองลังครับผม เขาเอาแล้วเราพี่น้องเอ้ย รังที่เก้าของเรา แต่กำลังไปดูรังที่สิบแต่ต้องข้ามห้วย ยังไงดี <laughs> ยังไงดีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรังที่เก้าก่อนรอยเขาเอาตัดนาครับ โอ้ยรังใหญ่ดีเนาะรอยเขาตัดไปแล้ว
ตอนไหมนะครับ
เรียบร้อยโดนตัดหนา <laughs> ได้บันไดซ้ำรังที่เก้า แต่รังที่สิบนี่เองข้ามห้วยใช่ไหม
ร้อย
จ้ะเองเองจะข้ามห้วยไหมเราทางกัน
หลังนั้นก็หาย
เอาหายเหมือนกัน
บาสไปดูหน่อยนี่
โอ้เก้ากับสิบเราหาย
ยังเหลือ ยังเหลือหนาม
พันท็อปวัจีพาไปเอาอีกลังนึงครับผม หวังว่าจะไม่ค่ำก่อนนะ โอ้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย ตอนเช้าเรามากันตีห้าครับตะวันสวยๆนี่ก็หกโมงเย็นครับพี่น้องตะวันตกดินสวยๆเหมือนกัน <laughs> กำลังเดินทางไปรังที่เก้านะครับไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่า แต่สู้กัน จนตะวันตกดินไปเลยวันนี้นะครับโอ้โหเดินทางมาไกลเลยครับมาถึง สิบแปดนาฬิกาหกนาทีครับพี่น้องกะว่าจะเป็นรังสุดท้ายของวันนี้นะครับรังที่เก้ารีบเรียกว่าวิ่งทำครบนี่พันมึก <laughs> ตะวันก็ตกดินไปแล้วครับแต่ยังเหลือแสงอยู่นะ น่าจะใช้เวลาจัก ยี่สิบนาทีสิบ สิบห้านาทีเอายังไง เร็วที่สุดแล้วครับอ๋อรังนี้ก็เป็นรอบสองเหมือนกันนะครับไม่ใช่รอบแรกนะครับรอยแหว่งละอ๋อเป็นสักค่ำเลยนะครับเนาะ รีบตีรีบลงเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับพี่น้อง ช่วยกันขนบันไดเข้าไปครับ ส่งต่อกันไปเมื่อกี้
มันมึกคือว่าไกลผ่านทางเลย
พรานหมึกลุยเลยครับเด้อ เอาละเดี๋ยวพรานหมึกจัดการเนาะ ไหนละพรานหมึกไม่เห็นพรานหมึกเลย
มืดละ
<laughs> โอ้แจ็คโลพรานหมึก
ห้าโลไม่ขาด
ขอขออนุญาตมืดๆนี่เลยพี่น้องโอ้โหมันมืดจริงๆครับเราตีกันจนแบบมืดค่ำเลยห้ามไม่ขาดเนาะ
มืดจริงๆวันนี้ ห้าไม่ขาด
ห้ามไม่ขาดครับรังสุดท้ายของเราวันที่เก้าครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันผลงานรวมที่บาทอีกทีนึงตรงที่มันมีไฟสว่างๆนะพี่น้อง <laughs> หาบันไดขึ้นรถเรียบร้อยครับ
อ๋อลังสิบไหมล่ะ
ไปเดินทางกลับกันครับมาไกลกันอยู่รังนี้จากสิบโลได้มั้ง
กำลังสิบไหม
ฮะจะเอาอีกเหรอ
แถวบ้านเนี่ยนะ แถวบ้าน
เอากันขึ้นนี่
แถวบ้านผม
โอ้ยพอเถอะ <laughs> เอาวันนี้เลขเก้าครับเก้ามงคลนะครับผมเก้าลังตีผึ้งหลวงมาราธอนกันจนมืดเลย โอ้โหพี่ดอกเอ้ยดูเดี๋ยวจะไม่เห็นอะไรเลยครับ เก้าลังครับน้ำหวานน่าจะประมาณสักสี่สิบกิโลครับวันนี้นะ เหมือนเดิมครับมาชั่งดูครับผลงานรอบบ่าย
เก้าโล
เก้าโลเอาก้อนแรกเก้าโล
เก้าโล
หาหกโลอยู่
เอาทดไปเก้าแล้วนะทดไปเก้า
หาโลครึ่งสิ
สิบสี่โลครึ่งละ
สี่โล
สิบสี่โลครึ่งเอาลังสุดท้าย
ทางสุดท้ายมืดตึ๊บ
ลังสุดท้ายหกโลหนึ่งไหม
หกหนึ่งอ้าวหกหนึ่ง
เอาเป็นเท่าไหร่
ห้าจุดสี่
ก็ยี่สิบเอ็ดจุด
ห้าจุดสี่เออก็เป็น
ยี่สิบเอ็ดจุดหก
ห้าจุด
เอาพี่น้องไอ้มัวแตะบวกเลขกันอยู่เมื่อกี้นี่สรุปบวกแล้วครับเอ่ออันนี้ผลงานภาคบ่ายนี่ยี่สิบจุด
หก
หกอ่ายี่สิบจุดหกนะครับเนี่ยภาคบ่ายนะครับรวมกับภาคเช้าเท่าไหร่รวมกับภาคเช้ายี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
รวมเป็นสี่สิบแปดจุดสาม
เดี๋ยวมารวมกันตรงนี้ละ
ใช่เนาะเอาผลงานรวมอีกทีหนึ่งด้วยเนาะเราก็จะได้แบ่งแบ่งแบ่งทีมงานเอฟซีเราด้วยนะครับ
ถ่ายภาพด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำครับพี่น้องตีผึ้งหลวงมาราธอนครับแต่ผลงานก็สุดยอดมากสุดในชีวิตเลยเนาะผ่านมึงเนาะตั้งแต่เคยตี้มาเนาะผ่านไกลเนาะ
โอ
ครับโอ้ยผมได้หอบจากสองขวดเนาะ
เนาะพี่เกเนาะ โอ้เท่าไหร่ฮะสี่สิบแปดจุดสามโล
แสดงว่าคนว่าท่านไปลง
โอ้โหถ้าคันน้ำนี่ได้กี่ขวดกันไปเนี่ย ประมาณสักสี่สิบขวดมั้งนะครับ
เกือบสี่สิบขวด
ประมาณนั้นแหละครับดูครับ น้ำผึ้งเดือนห้าครับสี่สิบแปดจุดสามกิโลนะครับวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยความสนุกสนานนะครับถ้าขาด เอฟ ซี ที่ ติดต่อเราไปนะครับขอบคุณบาสกับท็อปนะครับส่วนบาสนี่เสียงว่าเป็นเออทั้งบาสทั้งท็อปนั่นแหละที่เป็นพานผึ้งหาผึ้งขายด้วยใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้น้ำผึ้งนี่ติดต่อได้ใช่ไหม
ก็ ติดต่อได้ครับผม
ช่องทางไหนดีครับ
ทางทาง Facebook นะครับกับโทรศูนย์ เก้า สอง หก แปด สี่ สอง หก เก้า เก้าครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับส่วนชื่อ
ครับผม
Facebook ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นชื่อชื่อไว้ให้แต่ตรวจสอบก่อนเด้อ
อ่า Facebook หน้าหน้า Facebook ผมจะเป็นนี่ด้วยครับ
ครับแต่อนาคตไม่รู้ว่าจะรู้จะเปลี่ยนโปรไฟล์หรือเปล่าก็เขาเรียกว่าทักแชทไปโทรไปเช็คให้ชัวร์
น่าจะไม่เป็น ครับผม ครับ
ก่อนโอนทุกครั้งนะครับถ้ามิจฉาชีพหลอกท่านได้เราจะไม่รับผิดชอบนะครับถ้าท่านถ้าท่านไม่เช็ค
มีถ้ามีการโอนมัดจำคือไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่
ผมไม่รับโอนมัดจำครับ
อ๋อโอเคแล้วก็ทักคุยกันให้ชัวร์ก่อนโอนครับผมมิจฉาชีพมันเยอะเนาะ นะครับ
ถ้าผมให้โอนก่อนก็ต้องเป็นชื่อบัญชีผมเท่านั้นครับถ้าเป็นชื่อบัญชีอื่นคือผมไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ่า ครับเพราะว่าเคยโดนเนาะเนาะเราก็เลยมาเตือนกัน
ครับผมเคยโดนมาแล้วครับ
ขอบคุณครับบาสกับท็อปที่เราพาเรามาทำลายสถิติวันนี้เนาะ ฝากทีมงานแล้วด้วยครับผมพันมึกนะครับในช่องพันหมึกคนตีผึ้งครับ
ครับผมขอบคุณครับ
หรือแอปฟ้าก็หมึกลอยลางน้ำผึ้งป่าเนาะพันไก่นะครับจากช่องไก่คนหากินทั้งแอปฟ้าแอปแดงครับผมนักเก๋ครับผมจากช่องนักเก๋อีสานพอกระเทินทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกันตั้งแต่ตีห้ายันกี่ทุ่มเราไม่รู้เนี่ยสองแล้วมั้ง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าติดใจอย่างงี้อาจจะมาหาบาสกระท็อปอีกนะครับชอบก็กดติดตามไว้ครับพี่น้องครับทุกช่องทางเลยช่องทางของทีมงานเราด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พร้อมน้ำหวานน้ำผึ้งเดือนห้า สี่สิบแปดจุดสามกิโลครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพันหมึกกับพันไก่นะครับหรือน้องบาสน้องท็อปก็ได้นะครับ บ๊ายบาย